คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
และมาต่อกันที่เรื่องของการแจ้งหลักเกณฑ์รับเงินเยียวยาน้ำท่วม 9,000 บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะคะ ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ก็ได้แจ้งค่ะว่า ตอนนี้ก็เปิดให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะ ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาครัวเรือนละ 9,000 บาทได้แล้วค่ะ โดยสามารถลงทะเบียนได้ 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกแบบออนไลน์ค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ flood68.disaster.go.th จากนั้นค่ะกดปุ่มสีเหลืองแบบคำร้องความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยปี 2568 กรอกข้อมูลให้ครบและแนบเอกสารค่ะ ช่องทางที่2นะคะสำหรับผู้ที่สะดวกไปยื่นเอกสารด้วยตนเอง โดยสามารถติดต่อได้ที่อบต.เทศบาล หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่น้ำท่วมค่ะ เพียงเตรียมบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน และถ้าเป็นบ้านเช่านะคะ ให้นำสัญญาเช่าหรือหนังสือรับรองการเช่าไปด้วยค่ะทีนี้มาดูกันนะคะว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 9,000 บาทนี้ค่ะ ซึ่งเงินช่วยเหลือตรงนี้นะคะก็จะให้กับผู้ที่อาศัยอยู่จริงในบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม โดยมี 4 รูปแบบด้วยกันค่ะ ก็คือบ้านถูกน้ำท่วมไม่เกิน 7 วัน และทรัพย์สินเสียหายค่ะ 2 บ้านถูกน้ำท่วมเกิน 7 วันขึ้นไป 3 บ้านถูกน้ำล้อมทำให้ใช้ชีวิตไม่ได้ตามปกติติดต่อกันเกิน 7 วัน และ 4 ค่ะบ้านอยู่ในอาคารสูงน้ำไม่ถึงห้องพัก แต่ใช้ชีวิตไม่ได้ตามปกติเกิน 7 วันเช่นกันค่ะซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะคะก็จะต้องเป็นพื้นที่ที่มีการประกาศเขตภัยพิบัติแล้วค่ะ แล้วก็จะต้องผ่านการตรวจสอบจากคณะกรรมการระดับหมู่บ้านอำเภอและจังหวัด ก่อนส่งข้อมูลไปยังปภ.เพื่อนำเข้าระบบเพื่อจ่ายเงินเยียวยาต่อไปค่ะ ส่วนการโอนเงินนะคะ อย่างที่แจ้งกันไปค่ะ ก็จะมีการโอนผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ดังนั้นขอให้ทุกท่านที่ยังไม่ได้ผูกบัญชี รีบดำเนินการให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อที่จะได้รับเงินอย่างรวดเร็วนะคะซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดแล้วก็ท้องถิ่นต่างๆ ก็กำลังเร่งสำรวจความเสียหาย และเร่งดำเนินขั้นตอนให้ความช่วยเหลือ เพื่อให้เงินถึงมือพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดค่ะ และหากคุณผู้ฟังต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดตามข้อมูลได้นะคะ ผ่านเพจของปภ.หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของปภ.ก็ได้ หรือจะสอบถามที่หน่วยงานท้องถิ่นใกล้บ้านของท่านได้เลยค่ะ